สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ ครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกท่านทานข้าวกันแล้วหรือยังคะ1 ทุ่มนะคะ50 นาทีนะคะ ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ ระบบแจ้งเตือนทุกท่านไปแล้วหรือยังนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ หรือพิมพ์มาที่ LINE แอดได้เลยนะคะ LINE แอดได้เลยนะคะ @KRU นะคะ คุยเขียนได้ไหมเอ่ย แอดนะคะ ไม่สวย <laughs> ไม่สวย @kruyuyuy โอ๊ย คือ <laughs> ทำไมมันไม่สวยขนาดนี้ <laughs> เขียนทำไมนะทำไมลายมือแย่ขนาดนี้ <laughs> แอดนะคะ โอ๊ย ตัวแอดอะไรเนี่ย <laughs> โอ้เนาะแอดนะคะ เอ้า เดี๋ยวหา <laughs> ตลกตัวเอง โอ๊ย ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ระบบแจ้งเตือนทุกคนไหมเอ่ยนะคะ วันนี้มาแชร์ความลับสุดยอดนะคะ มหัศจรรย์ธรรมชาติในการพลิกชีวิตและมาดูเบอร์โทรศัพท์ให้กับทุกคนนั่นเอง พอดีว่าจะเขียน LINE แอดนะ <laughs> เขียนแล้วลายมือไม่สวย <laughs> เขียนแล้วลายมือไม่สวย ไหนวันนี้ใครเป็นแม่ค้ามือใหม่บ้างนะคะ ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ เราจะต้องมาสร้างเป็นมืออาชีพด้วยกันนะคะ อ้าวยังไปเขียน คลื่นอารมณ์ดี อ่ะ พอ <laughs> คุณจะกลับมาหน้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโก๊ะโก๊ะของตัวเองอีกแล้วไง คือจะเขียนไง อยากจะโชว์เขียนหน้าจอ <laughs> อยากจะโชว์เขียนหน้าจอ แต่ว่า มันไอ้นี่ไง เขียนไม่สวย ลายมือตัวใหญ่ ลายมือตัวใหญ่
ป้าก็จะกินได้ปลา
สวัสดีค่ะ
เรื่องมันไม่กินน้ำกินน้ำ
ใครเข้ามาคอมเมนต์ให้กับครูยุ้ยหน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดนะคะ <laughs> คือตลกตัวเองจะเขียน LINE แอดนะคะ ว่าถ้าใครนะคะอยากติดตามแล้ว ไม่รู้ระบบการแจ้งเตือนนะคะก็เข้าไปที่ LINE แอดนะคะ อ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะส่งต่อสิ่งดีๆนะคะสร้างทำบุญง่ายๆนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะใครแชร์ไปนะคะแชร์ละล้านแชร์ละล้านนะคะรับทรัพย์แห่งความโชคดีแน่นอนค่ะรับทรัพย์แห่งความโชคดีแน่นอนค่ะ อ่ะครูยุ้ยขออนุญาตแชร์ไปหน้าโปรไฟล์ตัวเองนิดนึงนะคะขอเวลาสักนิดนึงนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะเรามาพูดคุยด้วยกันนะคะในเวลาตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ มาเจอครูยุ้ยกันนะคะครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะใครติดตามครูยุ้ยจะได้รับความรู้ในเรื่องเลขศาสตร์นะคะความรู้ในเรื่องตัวเลขค่ะในการพลิกชีวิตนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะใครที่เป็นแม่ค้ามือใหม่เราจะต้องมาสร้างตัวเองให้เป็นมืออาชีพแล้วค่ะเราต้องสร้างตัวเองให้เป็นมืออาชีพแล้วค่ะ อ่ะ มา ปรับจูนขึ้นกันค่ะ
Fuck you and your mom.
เอาแดนนิดนึง สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวจูนขึ้นก่อนพาทุกคนหัวเราะกัน เดี๋ยวทุกคนเลิกงานกำลังมาเหนื่อยๆล้าๆนะคะก็มารับคืนพลังงานดีๆจากครูยุ้ยนะคะ ทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย <laughs> โยกโยกค่ะปลุกพลังในตัวเองค่ะ พร้อมรับฟังยังคะ <laughs> พร้อมฟังยังคะพร้อมฟังหรือยังคะ <laughs> พร้อมฟังหรือยังคะเอาพอหอมปากหอมคอนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะที่ จะได้มาสร้างความคึกคืนนะคะเชื่อว่าทุกท่านนะคะกำลังทานข้าวอยู่นะคะกำลังทานข้าวนะคะโอ้ย <laughs> เล่นมุกตลกของตัวเองไหมเนี่ย <laughs> กำลังทานข้าวนะคะแล้วก็หลายๆท่านกำลังจะกลับบ้านนะคะเวลานี้เป็นเวลาครอบครัวนะคะต้องดูแลลูกต้องดูแลครอบครัวนะคะจริงไหมคะจริงไหมคะหลายๆท่านคงจะทำภารกิจกันอยู่นะคะก็แชร์ส่งต่อไปแล้วเดี๋ยวมาย้อนหลังได้นะคะมาติดตามครูยุ้ยฟังย้อนหลังได้ค่ะ ครูยุ้ยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ บอกเลยว่าไลฟ์นี้นะคะทุกคนเข้ามาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนจะได้รับข้อมูลสาระดีๆนะคะข้อมูลแน่นๆจากครูยุ้ยนะคะครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์ใครที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์บูชาเบอร์มงคลนะคะให้คิดถึงครูยุ้ยนะคะวันนี้นะคะไม่ว่าใครจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่เราต้องสร้างตัวเองให้เป็นมืออาชีพแล้วค่ะมืออาชีพเขาทำยังไงนะคะวันนี้นะคะจะทำยังไงให้ตัวเองนะคะ พลิกชีวิตใหม่นะคะพลิกชีวิตใหม่ธรรมชาติแห่งการพลิกชีวิตนะคะวันนี้ครูยุ้ยก็ออกมาวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้กับทุกคนด้วยใครที่ต้องการนะคะอยากรู้พลังงานของตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะตัวเองมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่ติดขัดนะคะหาทางแก้ไขไม่เจอไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะไม่รู้ว่าจะไปทำอย่างไรดีกับการที่จะมาเริ่มต้นในธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้บอกเลยค่ะแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวนะคะคุณก็สามารถเจอครูยุ้ยได้แล้วค่ะในยุคนี้นะคะออกมาสร้างตัวตนออกมา ลุยในแพลตฟอร์มนี้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ทำบอกเลยว่าช้ามากค่ะต้องรีบแล้วนะคะต้องรีบแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์ความ ลับสุดยอดนะคะมหัศจรรย์ธรรมชาติในการพลิกชีวิตนะคะ ซึ่งวันนี้มันเป็นความลับพิเศษใครที่เข้ามานะคะคือคนพิเศษนะคะและมันเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยแบบธรรมชาติค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ โอเคนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าความลับสุดยอดนี้คืออะไรค่ะนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ เย้ ขอเล่นเอฟเฟกต์นิดนึง <laughs> นะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะความลับสุดยอดตอนนี้นะคะหลายๆคน
ร้อนเลย
กำลัง หาหนทางกันอยู่ใช่ไหมคะหลายๆคนกำลังอยากจะมาสร้างตัวตนกันอยู่ใช่ไหมคะวันนี้ครูยุ้ยขอถามหนึ่งข้อค่ะ ครูยุ้ยขอถามหนึ่งข้อค่ะวันนี้ที่เราคิดอยากจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำ ที่เราคิดว่าเราเห็นคนอื่นทำออนไลน์ เป้าหมายเราคืออะไรคะหลายๆคนตอบกันสั้นมากๆเลยค่ะอยากได้เงิน อยากได้เงินอยากได้เงินอยากได้เงินจริงอยู่ค่ะคนทุกคนก็อยากได้เงิน แต่เรามองข้ามกระโดดก่อนที่เราจะไปได้เงินค่ะวันนี้เรามาหยุดกันก่อนในเรื่องการเงินหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ จะมาบอกความลับสุดยอดนะคะในการนะคะพลิกชีวิตโดยที่ธรรมชาติผันเปลี่ยนให้กับตัวเราค่ะ ครูยุยกตัวอย่างนะคะว่าในช่วงโควิดเข้ามาบางคนก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะอะไรเขาเริ่มหยุดนิ่งกับสติกับตัวเองวันนี้ ครูยุ้ยทำไมถึงพูดแบบนี้ครูยุ้ยอยากให้ทุกคนหยุดฟังตัวเองก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะบอกว่าฉันมาทำออนไลน์ก็อยากได้เงินสิคะครูยุ้ยครูยุ้ยก็อยากได้เงินเหมือนกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปได้เงินดึงดูดจับเงินกลางอากาศตรงนั้นคุณจะต้องมารู้ความลับสุดยอดนี้ก่อนค่ะที่คุณจะไปเป็นมืออาชีพในออนไลน์ในยุคนี้1ค่ะ นะคะหนึ่งค่ะ ข้อแรกนะคะ เมื่อเราอยากจะได้เงิน อยากจะจับเงินกลางอากาศเรียบร้อยแล้ว ให้เรานะคะ มาหยุดที่ตัวเองก่อนค่ะว่าเราเนี่ยต้องการออกแบบชีวิตแบบไหน อย่าพูดบอกกับครูยุ้ยนะคะว่าอยากได้เงินจริงค่ะ แต่มันก้าวเกินไปค่ะ มันก้าวเกินไปที่บอกว่าอยากได้เงิน ก่อนที่เราจะไปได้เงิน เราเอาเงินมาจากตรงไหนนะคะ เราจะเอาเงินมาจากตรงไหน ฉะนั้นกลับมาตรงนี้ก่อน กลับมาที่ตัวเราก่อน ธรรมชาติสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราได้นะคะ ธรรมชาติสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ วันนี้ถ้าคุณชีวิตมืดมน หาทางหนทางไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เห็นคนอื่นเขาสำเร็จ ใครๆเขาก็สำเร็จ ฉะนั้นให้หยุดฟังเสียงหัวใจว่าหนึ่งวันนี้คุณเป็นพนักงานประจำใช่ไหม หรือคุณมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัว ตอบคำถามครูยุ้ยให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าทำงานประจำให้กดเลข1ถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ให้กดเลข2นะคะ สายโค้ชครูก็ให้กดเลข2นะคะ อย่างตัวอย่างของครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยรู้ตัวเองว่าตัวเองเก่งในเรื่องศาสตร์ตัวเลขค่ะ และนำความรู้ในเรื่องศาสตร์ตัวเลขมาส่งต่อค่ะ ฉะนั้นพอครูยุ้ยรู้ในเรื่องศาสตร์ตัวเลขนำศาสตร์ตัวเลขมาส่งต่อ แล้วมันจะได้เงินในออนไลน์ไหมแค่ความรู้ในตัวเลข มันได้แน่นอนค่ะ มันได้แน่นอน เราอย่าไปตั้งข้อสงสัย ถัดมาครูยุ้ย up level ของตัวเองค่ะ ฟังดีๆ ทักษะของครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยเก่งในเรื่องศาสตร์ตัวเลขและเป็น number one นะคะ ในเรื่องเลขศาสตร์ ถัดมานะคะ นอกจากคุณรู้แล้วว่าคุณเก่งในเรื่องอะไร ถัดมาครูยุ้ยรู้ว่าในยุคนี้เป็นยุค digital marketing ที่ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ครูยุ้ยไปเรียนทำภาพเพิ่ม ครูยุ้ยไปเรียนในการตัดต่อวิดีโอเพิ่ม เพราะเราอยากจะเป็นแม่ค้ามืออาชีพกันอยู่ใช่ไหมคะ เราอยากจะเป็นแม่ค้ามืออาชีพกันอยู่ใช่ไหมคะ ตอบคอมเมนต์มาให้กับครูยุ้ยหน่อย ใครตอบคนนั้นครูยุ้ยปรบมือให้ค่ะ แปลว่าเรากล้าตัดสินใจกับตัวเองค่ะ ใครตอบนะคะ คนนั้นให้พิมพ์คำว่าเลข9ค่ะนะคะ เลข9ค่ะ เลข9จะเป็นการก้าวกระโดดให้กับตัวเองค่ะครูยุ้ยปรบมือให้กับสำหรับคนที่กดคอมเมนต์มาค่ะว่าตัวเอง รู้ตัวเองและพัฒนาทักษะ วันนี้เราต้องการเป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพ หรือเป็นโค้ชครูมืออาชีพ เมื่อเรารู้ทักษะของตัวเราแล้วว่าเรานะคะเก่งในด้านใดด้านหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในเรื่องการตลาดเพิ่มค่ะ เรียนทักษะเพิ่ม ว่าอันสิ่งไหนที่มันจะต่อยอดให้กับตัวเราได้นะคะ ไม่ว่าเช่นการไลฟ์สดมีของดีแต่ไม่ได้นำส่งต่อมันก็ขายไม่ได้นะคะ หลายๆคนที่บอกว่าอยากได้เงินมันกำลังจะเข้าสู่ขบวนการตรงนี้แล้วค่ะที่เราอยากจะได้เงินถ้าเมื่อเราออกมาให้คอนเทนต์ความรู้กับเขาว่าเรามาทำอะไรแล้วคนเข้ามาในเพจของเรารู้ทันทีว่าเราเป็น number one ในเรื่องนั้น ไม่ว่าคนจะมาในรูปแบบไหนลูกศิษย์ฉันมาแบบไหนฉันสามารถแก้ไขได้นั่นแหละค่ะคือการแก้ปัญหาในการช่วยเหลือเขาและตอนที่เราออกมาเขาจะสังเกตและดูคอยติดตามอยู่ข้างหลังและตอนที่เราไลฟ์สดจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูอย่าได้ใจตกอย่าได้ใจเฟล มีคนกำลังติดตามและมองเราอยู่นะคะเราไม่สามารถนะคะ มาสร้างคนเดียวได้นะคะเราไม่สามารถมาสร้างคนเดียวได้ฉะนั้นวันนี้เรามาจับมือกันมาเป็นแสงสว่างซึ่งกันและกันนะคะโดยการที่ทุกคนแชร์ไลฟ์ของครูยุ้ยไปก็เป็นการทำบุญแล้วค่ะเป็นการทำบุญส่งต่อให้กับเพื่อนมนุษยชาติที่อยากมาพลิกชีวิตนะคะเกิดใหม่ในร่างเดิมค่ะ ฉะนั้นนะคะ พอเราส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนนะคะมาจับมือกันในบนโลกออนไลน์เราออกมาไลฟ์สดนะคะพัฒนาศักยภาพโดยการทำภาพเพิ่มนะคะเพื่อให้เห็นว่าคอนเทนต์ของเราส่งต่อสิ่งดีๆอะไรบ้างอย่างเช่นนะคะสายโค้ชครูเขาก็จะมีคอนเทนต์ในเรื่องความรู้นะคะสาย แม่ค้าออนไลน์ก็จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องสุขภาพส่งต่อสิ่งดีๆฉะนั้นจงใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในยุคนี้นะคะและถ้าเราอยากเป็นมืออาชีพ เราจะต้องอดทนนะคะอดทนต่อทุกๆมรสุมค่ะทำออนไลน์มันคือทางลัดก็จริงค่ะแต่ต้องใช้ ความอดทนความพยายามนะคะในการให้มากพอค่ะเมื่อเราให้มากพอนะคะจักรวาลจะจัดสรรต่อให้เราไม่อยากได้ก็ตามสวรรค์ก็จะจัดสรร นะคะเหมือนดังฝนฟ้ารั่วมาให้กับเราค่ะนะคะจำไว้ให้ดีเลยนะคะจำไว้ให้ดีเลยนะคะ <laughs> ขอเล่นเอฟเฟกต์นิดนึง <laughs> ฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าสวรรค์นะคะจะจัดสรรจัดส่งมาให้กับเราและที่ครูยุ้ยบอกนะคะว่ามหัศจรรย์ของธรรมชาติคือตัวเราเนี่ยในบางครั้งเราอย่าได้ตึงอย่าได้เครียดเกินไปไปหาที่สงบสงบธรรมชาติอย่าได้ไปติดความ perfect มากเกินไป มนุษย์ทุกคนนะคะสุดท้ายก็กลับไปอยู่ที่จุดเดิม กลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นว่า เราต้องการมีชีวิตที่อิสรภาพทางการเงิน ไม่ว่าฉันจะหายใจที่ไหนก็ตาม ฉันสามารถหายใจได้โดยมีความสุขอยากใช้เงินอยากซื้อของให้พ่อให้แม่ ก็ไม่ต้องมานั่งคิดวิตกกังวล ฉะนั้นช่วงแรกในการลงมือทำมันต้องทำมากขึ้น ใครที่บอกว่าทำออนไลน์แล้วไม่ลงทุน บอกเลยว่ามีลงทุนแรงนะคะ ลงทุนในการพัฒนาทักษะนะคะ ลงทุนในการเสียเงินคือความรู้ที่ตัวเองต้องนำมาส่งต่อยอด ฉะนั้นวันนี้การลงทุนของเรานะคะ ให้เราไปเรียนลงทุนมาแล้ว เราต้องมาลงมือทำด้วยค่ะ มาส่งต่อเอาหน้าตัวเองออกมาบ่อยๆ มาบอกเขาว่าเราทำอะไร เราขายอะไรนะคะ เราจะไปสามารถไปช่วยอะไรเขาได้บ้าง ถ้าใครติดตามครูยุ้ยนะคะ คุณจะได้รับนะคะ ความรู้ในเรื่องเลขศาสตร์นะคะ และในการพัฒนาการดึงศักยภาพของตัวเองนะคะ มีความรู้ในเรื่องธุรกิจออนไลน์นะคะ ความรู้ในเรื่องธุรกิจออนไลน์ครูยุ้ยใช้คำกว้างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำภาพทำคลิปนะคะ การไลฟ์สด ทุกคนสามารถมาติดตามได้ทักษะไอเดียดีๆ จากไลฟ์ของครูยุ้ยฟรีไปได้เลยค่ะนะคะ และตอนนี้นะคะ มาพิเศษในการพลิกชีวิตให้กับคุณค่ะ ครูยุ้ยรับออกแบบนะคะ เบอร์มงคลเบอร์โทรศัพท์เฉพาะคุณเท่านั้น ใครที่มีปัญหาชีวิตติดขัด หาทางแก้ไม่เจอนะคะ คิดวิตกกังวลไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน สามารถส่งเบอร์มาให้กับครูยุ้ยวิเคราะห์เบอร์ได้นะคะ อาชีพ เพศ ใช้มากี่ปี แล้วมีกี่เบอร์นะคะ ส่งรายละเอียดมาให้ครบนะคะ ส่งรายละเอียดมาให้ครบนะคะ อุ๊ย อันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันต้องแบบว่าปังๆนิดนึงนะคะ มันปังๆแบบไหนเนาะ โอ้ไม่ได้สิ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ฉะนั้นถ้าคุณส่งตามกฎกติกานี้แล้วนะคะ ส่งรายละเอียดมาไว้ครูยุ้ยดูให้ฟรีค่ะ จะเปลี่ยนเบอร์หรือไม่เปลี่ยนเบอร์ก็ไม่เป็นไรค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากเรียนรู้ในเรื่องการตลาดนะคะ แบบลึกนะคะ อยากเจอตัวกับครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยก็มีคอร์สนะคะ private นะคะ VIP ส่วนตัวนะคะ เจอกันนะคะ ในราคา 15,900 บาทนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้น หน้าจอนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ สนใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากได้รับคลื่นพลังงานตัวเองใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ครูยุ้ยนะคะ มีคอร์สนะคะ สอนทำภาพนะคะ ให้ราคา 1,999 บาทนะคะและได้เบอร์มงคลไปด้วยนะคะเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตของคุณนะคะซึ่งตัวคุณไปทำหน้าที่ของตัวเองเบอร์มันจะทำงานได้ดีเมื่อเรามีความคิดที่ดียอดเยี่ยมเป็นคนที่ เข้าใจตัวเองไม่คิดลบนะคะและ ไม่ไปมองนะคะคุณค่าของคนอื่นจนมองข้ามของตัวเองรู้จักสำนึกรู้คุณเบอร์มันจะทำงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะนี่คือความมหัศจรรย์ความลับสุดยอดที่ครูยุ้ยมาส่งต่อให้กับทุกคนในไลฟ์นี้ว่าตัวเราเนี่ยสามารถหยุดพัฒนาคลื่นลบๆได้แต่เราสามารถต่อยอดสิ่งดีๆกับตัวเราได้เพิ่มทักษะ upskill ในการพัฒนาตัวเองให้เป็นแม่ค้ามืออาชีพได้ถ้าเราใจสู้ใครสู้ด้วยไหมคะใครลุยด้วยไหมคะถ้าลุยนะคะให้พิมพ์คำว่าลุยค่ะลุยไปพร้อมๆกันค่ะปีนี้เป็นปี 2565 แล้วเราจะช้าไม่ได้แล้วนะคะถ้าไม่มีเราทำก็มีคนอื่นทำอยู่ดีค่ะฉะนั้นอย่าได้กลัวนะคะจงลงมือทำให้มากพอค่ะแล้วนะคะไม่ต้องตั้งคำถามว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีให้ดูจากการลงมือทำก่อนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ดีศึกษาเปลี่ยนพลิกแพลงแนวทางใหม่เริ่ม หาไอเดียหาช่องทางใหม่จนฝ่าเราจะเจอค่ะการลงมือทำเท่านั้นมันถึงจะสามารถตอบโจทย์กับตัวเราได้ว่าเรามาถูกทางหรือมาผิดทางฉะนั้นวันนี้หยุดฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ และพัฒนา upskill ของตัวเองนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้รับคลื่นพลังงานดีๆนะคะจากครูยุ้ยนะคะรับออกแบบเบอร์มงคลนะคะสามารถส่งเบอร์มาหาครูยุ้ยได้วันนี้ก็มีกัลยาณมิตรลูกศิษย์ที่คอยคอมเมนต์คอยติดตามครูยุ้ยนะคะได้ส่งเบอร์มามีเลขเสียนะคะคือ726นั่นเองคือเลขเกี่ยวกับหนี้สินล้มละลายฉะนั้นนะคะใครที่มีพลังของตัวเลข7667อยู่นะคะมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะอกหักรักคุดนะคะหนี้สินนะคะเลขกระเป๋านะคะกระเป๋าแบนแฟนทิ้งก็ว่าได้นะคะเป็นการทุ่มเทให้ความรักมากเท่าไหร่นะคะแต่เงินดูดมามันก็ลังไหลไปนะคะฉะนั้นเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเท่านั้นใครที่มีลักษณะเลขอยู่ในเบอร์มือถือนะคะตั้งแต่01ถึง09นะคะ1331 1221 7227 7667และ7337นะคะอยู่ในเบอร์มือถือนะคะบอกได้เลยว่าจะส่งคลื่นพลังงานลบๆกับตัวคุณนั่นเองนะคะใครที่มีความเชื่อนะคะว่าโอเคฉันพอและฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็สามารถ inbox ไปที่ LINE แอดของครูยุ้ยได้นะคะ มาตบมือกันหน่อย ฉะนั้นใครลุยใครไปพร้อมกันนะคะ ไปลุยด้วยกันนะคะ ไปพร้อม ไปจับมือกันนะคะสำเร็จในบนโลกออนไลน์ อยากจะเป็นแม่ค้ามืออาชีพ อยากจะเป็นโค้ชครูมืออาชีพนะคะ ฉะนั้นเราต้องมีจุดเด่นจุดยืนของตัวเราค่ะ เราจะเป็น number one ในดวงใจของทุกคนและลูกค้าก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราทุกคน ใครที่ถูกจริตกับเรานะคะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเรา เขาก็จะดึงดูดเข้ามารับฟังเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นอย่าได้น้อย ฉะนั้นอย่าได้น้อยนะคะ อย่าได้เฟลใจตัวเองนะคะ <laughs> โอเคนะคะ มาส่งคลื่นความเฮฮาเห็นไหมไลฟ์สไตล์ครูยุ้ยก็ไลฟ์นะคะไลฟ์อะไรที่แตกต่างไลฟ์อะไรที่มันไลฟ์สดนะคะ ที่มันเป็นสไตล์ของตัวเรานะคะไลฟ์สดที่มันเพิ่มความสนุกความเฮฮาที่มันเป็นบ่งบอกถึงตัวเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็มีเอฟเฟกต์เล่นสนุกสนุกให้กับทุกคนได้มารับคลื่นพลังงานดีๆนะคะ ใครที่มาฟังย้อนหลังนะคะ อย่าลืมฟังให้จบนะคะ มาเลื่อน feed เอาที่เป็นเนื้อหาความรู้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใครที่พร้อมลุยไปด้วยกันพิมพ์คำว่าลุยค่ะ เราไปลุยด้วยกันและใครที่สนใจเปลี่ยนเบอร์ก็ inbox ทักไลน์แอดครูยุ้ยไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ